ครับสวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนบ่ติดขัดอยู่พี่น้อง ผู้เบิ่ง ลาวพัฒนามาเบิ่งต่อเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนามื้อวานนี้สี่รอบแล้วพี่น้องบ่เข้าหลุดไป เข้าแต่ละโตสองโตเลขวิน แต่บ่จับคู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไหมพี่น้อง เอาไหม ต่อไหม เติมไหมเนาะพี่น้องเนาะ อย่าไปถิ่มอย่าเป่าปากันเด้อ ผู้ติดตามก็ได้ เคยร่ำรวยนำกันอยู่ดอก พวกเขาสองสามรอบกะอย่าถิ่มกัน อยู่นำกันเบิ่งกันไปซะเกิน เมื่อเขารอบนี่ก็สิ เขารอบรุ่นไปซั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีผิดพลาดแหน่จักหน่อย มันเป็นของคำนวณ นี่คำนวณเนาะพี่น้องเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาก่อนสิเข้าไปเบิ่งลาวก็เบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้อง เบิ่งหน้าปกหน้าหยังงามๆก่อนนะพี่น้องเนาะ หน้าปกงามๆ ใส่แจ๋วๆก่อน เบิ่งหน้าปก พี่น้องเอาหน้าปกไปเบิ่ง เบิ่งเลขเบิ่งเบอร์จักเบิ่งนะพี่น้องเนาะ เบิ่งหน้าปกดีๆกัน สวยๆกัน พุ้น ผาใหญ่เดียงอำตามอยู่พุ้น พญานาคก็บ่ทันได้ลงสีดอกพี่น้อง กำลังสร้างอยู่พญานาคก็ได้ เดี๋ยวจังเบิ่งว่าสิมื้อใดสิได้ฉลองก็สิได้แจ้งสู่พี่น้องฟังกันเนาะ พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงก็สิได้หลั่งมา งานฉลองกันโดนอยู่ดอกพี่น้อง ปีหน้าพุ้นละติเนาะ มึงส่ง ปีนี้บ่ทันคือดอก ปี 67 นี่ยัง 68 สิคืออยู่ เอาพี่น้องเบิ่งนี่แล้วก็มาไปเบิ่งลาวพัฒนานำกันเนาะพี่น้อง บัดนี้เนาะ ไปเบิ่งลาวพัฒนาต่อ อ้าว หลังจากเบิ่งหน้าปกแล้วมาเข้าลาวพัฒนาต่อเนาะพี่น้องเนาะ หลุดไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สามรอบแล้ว หลุด เขาบ่เต็มคือเก่าแล้วพี่น้อง เขาบ่หมดเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา หลุดไปแล้ว ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อที่หลุดไป เอาใหม่ เอาใหม่ วันศุกร์นี่ เอาใหม่พี่น้อง วันศุกร์ที่ 1 ศุกร์ที่ 1 นี่เอาใหม่พี่น้อง 1 พฤศจิกานี่ เป็นเดือนใหม่แล้ว ไปเดือนบ่เข้าสามสี่รอบ สี่รอบพี่น้อง หลุดไปสี่รอบ ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ได้สองโต ลาวพัฒนาก็ออกมา 62 4614 เลขวินปู่มี เขาวิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าเขาดี เขาวิ่งหนึ่งอยู่พี่น้อง ไปเด่นศูนย์ซะ วิ่งหนึ่งวิ่งศูนย์ ได้ 14 อยู่พี่น้อง เขาวิ่งอยู่ ลืมตัวว่ามันบ่ได้หยัง ได้วิ่งอยู่พี่น้อง ได้วิ่งหนึ่งอยู่ ถือว่าตามได้ติดตามได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ได้วิ่งหนึ่งอยู่ ได้วิ่งหนึ่ง 14 614 มีหกกับหนึ่งพี่น้อง 614นี่มี61แล้วก็4หลัง ถือว่าผ่านวิ่งนะพี่น้องเนาะเขาวิ่งอยู่เขาวิ่งหนึ่ง แต่บัดนี้ก็ จับคู่ก็มี06 07 08 09 10กลม10แม่พี่น้อง วิ่งผลเป็นวิ่งศูนย์เด่นศูนย์แม่วิ่งหนึ่งเล่น วิ่งหนึ่งวิ่งศูนย์หลุด เด่นศูนย์ได้หนึ่งได้ตัวสำรองเขาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เลขสามตัวก็มี610 710 810 910 0710 07 7010 4ตัวลดไปพี่น้องได้แต่วิ่งพี่น้องเนาะ เขาวิ่งอยู่ เอาบาทนี้มาเบิ่งของ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง พฤศจิกาเด้อพี่น้องวันนี้พฤศจิกายนวันศุกร์ที่1พฤศจิกาเมื่อเดียวกันกับรัฐบาลละพี่น้องวันนี้ออกเมื่อเดียวกันเลย ไผสิเป็นไผละเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไผสิโศกไผสิมันก็มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนามาตองหมด วันที่1พฤศจิกาวันศุกร์ที่1นี่แหละพี่น้อง เอามาเบิ่ง ได้วิ่งนี่ดอกพี่น้อง บ่หลุดบ่หลุด ได้วิ่งอยู่ถือว่าไปได้อยู่นึกว่าหลุด ได้วิ่งเขาวิ่งได้อยู่ ได้วิ่งหนึ่งอยู่อ้าวบานนี้มาเบิ่งของวันที่ 1พฤศจิกาเด้อพี่น้องเด้อ เอาเลขบนเลขเคียงเลขตั้งหลักก่อนเนาะพี่น้องมันเลขตั้งหลักมันเป็นเลขบน เลข ตั้งหลักเลขเคียงก่อนเลขวิ่งก่อน บนล่าง บนล่าง เลขวิ่นเลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี0 2 3 4 5 8 วิ่ง เอาไปต่อพี่น้องสายเข่าบางหนึ่งหัน หยุดไปแป๊บหนึ่ง วิ่ง 2 2 4 ลูด 2 4 ลูด เด่น2ร่อง4 จับคู่บาดนี้ เลขเคียงเลขวิ่นเลขตั้งหลักไปแล้วจับคู่ จับคู่0 0 2 0 2 0 5 0 5 0 8 0 8 2 4 2 4 2 4 2 4 8 5 8 2 3ตัว4 2 8 8จับให้หกประตูแล้วเด้อพี่น้องเด้อ4 4 2 8 4 8 2จับหกประตูให้เลย8 2เพื่อพี่น้องผู้หมุนบ่เป็น4 8 2ให้ง่ายๆเลยเขียนตามนี่ไปเลยนะไปเสียวอันใดก็ได้4 8 2 2 8 4 2 8 4 8 2 8 4 2 4 8 8 8 2 4 8 2 4 2 8 4 สี่ตัว จับให้สี่ตัวนำ 0 0 8 มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวสี่ตัว 08 24 แล้วแต่ใจมักเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากัน มักกะจัดขัดกะผ่าน 05 24 02 02 24 อย่างละสามชุดพี่น้อง สามชุด บ่แม่นอย่างละสามชุด พอสี่โต สามโตชุดเดียวนั่นล่ะพี่น้อง แต่แห่งหมุนหกประตู สามโต หมุนให้หกประตูซื่อๆ โอ้ย เขียนบ่ทันเบิ่งให้หมด <laughs> บ่ลืมเบิ่งพี่น้อง โทษ โทษ พี่น้องก็สิลุ้นกันพอแฮงอะเนาะ บ่เห็น กลุ่มพี่น้อง เอาสีนี่แหละเขียนเนาะ บ่ต้องเอาสีแดง จั่งว่ากัน เอาสีแดงไว้ดอกนะ สีแดง กลุ่ม กลุ่ม สองสีพี่น้อง เขียนไปเลย ง่ายๆ กลุ่ม 66 9 34 34 9 82 2 3 8 ไล่ เอาพี่น้องผู้ใดมากอะ ผู้ที่เขามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อมาแล้วมาแล้วลาวพัฒนามาแล้ว ว่ามันบ่ได้หยังพี่น้องได้วิ่งอยู่ได้วิ่งหนึ่งเขาวิ่งหนึ่งอยู่ นึกว่าบ่ได้หยัง คิดว่าบ่ได้บัดมาเบิ่งแล้วเพิ่นได้หนึ่งอยู่พี่น้อง ถือว่าผ่านอยู่เนาะพี่น้องเขาวิ่งอยู่ วิ่งได้นี่ก็ถือว่าผ่าน ลาวพัฒนามาต่องวดพี่น้องวันที่1 พฤศจิกายน 2567เริ่มเข้ามาแล้วพี่น้องเริ่มเขาวิ่งแล้ววันนี้แตกแล้วพี่น้องจับคู่เขาละงานนี่ รอบนี้เนาะวันที่1วันศุกร์ที่1นี่ เลขเคียงเลขวิ่นเลข จับหลักก็มี6ตัวเนาะพี่น้องเนาะ มี0มี2มี3มี4มี5มี8วิ่งรูด2กับ4พี่น้อง เด่น2ล่อง4คู่วิ่ง เด่น2ล่อง4บานี้จับ คู่ กลมนะพี่น้องนะบานี้เนาะ02ล่องไป05ก็ล่องไป08ก็ล่องไป24เด่นแล้วพี่น้องเป็นตัวเด่น24เด่น85ล่อง82ก็เด่นเด่น2คู่พี่น้อง รอบนี้ให้เด่น2คู่82 24 3ตัวกะ428 482 284แล้วก็248 824นี่เด่นเลยพี่น้อง3ตัว284ก็ล่องมา นี่4ตัว0824นี่พี่น้อง คู่เก่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็เก่งได้หมดทุกคนละแต่ว่าใน ความ มักส่วนตัวของปูคือ ตัวนั้นล่ะ4ตัวนั่นล่ะ อันนี้ก็เป็นร่องมากพี่น้องนะ เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ปูในเด้อพี่น้องเด้อกดกำลังใจให้ปูนะ หลุดมา2 3รอบรอบที่4นึกว่าหลุดเขาอยู่พี่น้องเขาวิ่งนะพี่น้องเนาะ ถือว่าผ่านอยู่ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ แชร์บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ให้โชคให้มันกันทุกคู่ทุกคน เอาครับทบทวนให้ฟังอีกเทียหนึ่ง ลาวพัฒนาวันที่ 1 พฤศจิกา 2567 เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลัก 0 2 3 4 5 8 เลขวิ่ง รูด 2 4 รูด เด่น 2 รอง 4 จับคู่ 02 05 08 24 85 82 แล้วก็กลม 2 20 ล่อง 05 ล่อง 08 ล่อง กลม 24 กลม 24 ล่อง 85 ล่อง 82 เอ้ยกลม 82 3 ตัวก็มี 428 482 284 248 824 กลมเด่น 284ก็มาล่อง 4 ตัวก็ 0824 0524 0224 เอาพี่น้อง เข้ามาแล้วกะแคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งติดตามไปให้โชคมันกันทุกคู่ทุกคน <coughs> ให้มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคนผู้ติดตามโชคโชคมันมันเด้อพี่น้องเด้อเงินน่องทองไหลอย่าเก็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องสุขูสุขคนอยู่สุขสบายครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข พ้อกันใหม่กับวันจันทร์พุ่นละพี่น้อง วันจันทร์ต่อไปพุ่นละสำหรับมื้อนี้รอบนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี